สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์เช้าวันนี้ สิบหกแล้วค่ะ
อืม
ตบกระเป๋ารอเลย <laughs>
วันนี้ที่รอคอยนะคุณผู้ชม
คุณเห็นไหมคุณเห็นไหมนี่สูตรสีอะไร
สีเขียวเหรอ
เขียวเหนียวซับ
โอ้โห
เขาก็เขียวด้วยกันทั้งนั้นแหละค่ะคุณ
เอา
อ้าว
เพื่อน
เอาจะไปออกฟ้าเหรอหนูเนี่ยทีนี้
ไม่คือเขียวเขียวว่าใช่แต่เขียวเราไม่เท่า
ไปทางไหนแล้วเนี่ย อ่
เอ
กัน
าเขียวไหน
เขียวเข้มสุดก็จะแบบรางวัลใหญ่หน่อยไง
อ
ค่ะ
เดี๋ยวก็ได้รู้นะคุณผู้ชม สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพวกเราก็คือคักตื่นเต้นเหมือนกันกับคุณผู้ชมนั่นแหละ
อืม
เพราะว่าอมรินทร์ทีวีของเราถ่ายทอดสดด้วยเนาะ
ครับ
แต่วันพุธกลางสัปดาห์แบบนี้นะคะ หลังจากที่เป็นเศรษฐีกันแล้ว เดี๋ยวตอน หกโมงเย็นเราไปมั่วบ้านงานให้มันม่วนจอยไปเลยค่ะ ว้าว ที่ไหนอ่ะ อีสานไหม
มีดอกคูณหรือเปล่า
แห่ต้นไม้อ่ะ อันนี้คล้ายกับดอกทองกวาวไหมคะ
อืม
เออมีสีเหลืองๆด้วยเออเป็นดอกคูณด้วยร่วมหรือเปล่าเนาะ
ค่ะ
อืม
ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนสวยจังเลยค่ะคุณผู้ชมเฮเอ่อประเพณีนี้เนี่ยมีที่นี่ที่เดียวอุ้ตายข้าวเหนียวจิ้มแจ่วบองแบบนี้พี่กิ้งว่าใช่
อีสานแน่นอน
เอออยู่ทางฝั่งอีสานกับประเพณีสุดรื่นเริงที่บ้านแสงพาอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยค่ะเป็นประเพณีแห่ต้นไม้โอ้
อืม
แล้วดอกสีแดงๆเมื่อสักครู่นี้ดอกฝางแดงค่ะ
อืม
อ๋อ
ไปตัดไผ่เก็บดอกฝางแดงแล้วก็เอามาแห่เป็นต้นไม้กันนะคะนอกจากนั้นยังพาไปบุกครัวเมื่อกี้เห็นที่ที่เอาข้าวเหนียวจ่ำลงไปน่ะเป็นแจ่วดำ
ค่ะ คืออะไรอ่ะ
มีจักจั่นคั่วด้วยมีเมี่ยงคำแล้วก็ส้มตำน้ำผักสะทอนว้ายพี่กิ้งอยากกินผักสะทอนมากเขาบอกว่ามันเป็นผักที่อูมามินะ
โอ้โฮ อืม
เหรอ
เหรอ?
เออเอามาทำเป็นเครื่องปรุงได้เลยนะพี่บอล
อ๋อที่
อืม
เออ
เขาเรียกกันว่าใบผงชูรสแน่เลยใช่ไหมคะ
เออใช่ใช่ผักสะทอนนั่นแหละ
เออ
แล้วมันก็ไม่ได้อันตรายกับร่างกายด้วยนะเออนะดูนะคุณผู้ชมมาเดี๋ยววันนี้รอติดตามได้หกโมงเย็นเป็นต้นไปกินไปทั่วมั่วบ้านงานค่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะโอ้โหเห็นแล้วก็สนุกสนานตามนะ
อืมม่วนจอย
น่าจะม่วน
ค่ะ
อ่ะเช้านี้นะคะไปที่กรุงเทพมหานครค่ะอยู่ภายในกรุงเทพมหานครไม่ไกลจากเราสักเท่าไหร่ใกล้บ้านไข่มุกด้วย
อืม ครับ
โอ้
เออแถวรามอินทรานะคะแต่ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยไม่ใช่เหตุการณ์ที่รื่นรมสักเท่าไหร่ค่ะเป็นแก๊งเยาวชนอายุสิบห้าปีสามคนขี่รถจักรยานยนต์อยู่ดีๆแค่หันไปมองหน้าคันข้างๆนิดเดียวโดนรุมยำเละค่ะ
ซีแล้วก็บางพื้นที่ในนครนิวยอร์กด้วยครับ
โอ้ยทำถึงนะ
อืม
เออถึงกับพังกันหมดทั้งเมืองเลยคุณผู้ชม
ครับ
นี่คือภาวะที่เกิดขึ้นจากโลกร้อนเนี่ยเห็นได้ชัดๆเลยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาโลกรู้ค่ะประเทศไทยรู้แล้วว่าในพื้นที่ของเราเนี่ยได้ถูกเลือกให้เป็นจุดในการตั้งอะไรสักอย่างในการทำผิดกฎหมายเดี๋ยวช่วงหน้าพาไปตรวจถึงหน้าบ้านเลยแล้วบ้านหลังนี้เป็นเครือข่ายของก๊กอ่านสมาชิกวุฒิสภาประเทศกัมพูชามือขวาฮุนเซน
อืม ครับ อืม โอ
อ้าว
้
ร็อกหินหรือว่า
ประโยชน์เป็นกล่อง เอส ยี่สิบหก Omega Plus
เรื่องบ้านครบจบในงานเดียว เฟอร์นิเจอร์แฟร์งานแฟร์ยิ่งใหญ่ของวงการเฟอร์นิเจอร์ไทย อย่าพลาด สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ที่ไบเทคบางนา
ไม่สบายปะเนี่ย ตัวร้อนนิดเดียว
ไม่ต้องฝืน ชั่วโมงนี้ต้อง Car for Cash พร้อมใช้
อนุมัติค่ะ
รับเงินไวสุดใน หนึ่ง ชั่วโมง
Car for Cash เขาโอนเงินให้แล้ว
Car for Cash พร้อมใช้ รับเงินไวสุดใน หนึ่ง ชั่วโมง
สมัครเลย
แพงจัง ยาสีฟันที่ช่วยลดเสียวฟันอะใช้แป๊บๆก็หมด
ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟันสิช่วยลดเสียวฟันได้ดีในราคาที่ไม่แพง หลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบหกเดือนเลยนะคะ ช่วยลดเสียวฟันที่แสนประหยัดต้องเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ร็อกหินหรือว่า
ประโยชน์เป็นกล่อง เอส ยี่สิบหก Omega Plus
มองเฟลอรสชาติล้ำค่าระดับเพชร น้ำแร่แบรนด์แรกและแบรนด์เดียวในไทย ที่ได้รับรางวัลด้านรสชาติ Diamond Taste Award สองพันยี่สิบสี่ จากการการันตี เจ็ด ปีซ้อนของเชฟนานาชาติ
มองเฟลอโอมิรัล
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ หนึ่ง เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
คุณว่าเด็กคนนี้เป็นนักดนตรีได้ไหม เอส ยี่สิบหก Gold สาม ใหม่ ผสมอัลฟาสฟิงโกไมอีลิน ทุกจินตนาการอาจเป็นจริงได้ ใหม่เอกสิทธิ์เฉพาะ เอส ยี่สิบหก Gold สาม และ เอส ยี่สิบหก Gold Pro สี่
ตีห้าห้าสิบเอ็ดนาทีค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูเหตุการณ์ที่ทำเอาหลายคนรู้สึกว่าเอ๊ะเรือเวลาอยู่ในน้ำเนี่ยมันก็โอกาสที่จะเกิดไฟไหม้น่ะได้น้อยแต่ถ้าเกิดว่าเอาเขาขึ้นมาซ่อมบำรุงแน่นอนนะคะว่าเรือบางลำเขาก็มีสายไฟด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ค่ะ
โอ้
เนี่ยเรือทั้งลำเวลาอยู่ในน้ำอ่ะคุณผู้ชมคนจะไปคิดได้ยังไงว่าไฟจะมาไหม้ถึงแน่ชัดเนี่ยเกิดจากอะไรกันแน่แต่คาดว่าน่าจะมาจากการที่เรือเนี่ยอาจจะเป็นเรือซ่อมบำรุงมันก็เลยอาจจะมีอุปกรณ์ในการชั่งเออหรือว่ามีวัสดุที่ติดไฟได้ค่ะ
ครับ
นะแล้วด้านบนเนี่ยเป็นหลังคาไม่แน่ใจว่าเป็นผ้าใบหรือว่าสังกะสีหรือเปล่าถ้าเป็นผ้าใบเนี่ยยิ่งลุกลามเร็วไปกันใหญ่นะคะโชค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 ยังดีที่ครั้งนี้เนี่ยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่า เสียชีวิตนะคะคุณผู้ชมเอาไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยเชื่อว่าหลายคนก็รอคอยนะเมื่อกี้เนี่ยติดอ่างคำว่าโชคเพราะว่าวันนี้อาจจะเป็นคนโชคดีก็ได้นะเออวันนี้เนี่ยวันที่สิบหกค่ะถ้าหากว่าใครอยากจะเป็นสาวดวงเฮงอยากจะเป็นสาวโชคดีต้องขยับมาหน้าจอทีวีกันเลยเพราะว่าเหตุการณ์นี้มีครอบครัวหนึ่งเขากรี๊ดสนั่นลั่นรถเลยค่ะเพราะว่าอะไรล่ะมีแขกไม่ได้รับเชิญขอเดินทางไปด้วยค่ะ
อ๋อ
ยาวจัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
งูเหลือม
งูอะไร
งูเหลือม
เฮ้ย หากู้ภัยหากู้ภัย
ไอ
หากู้ภัย
ไอตรงตรงป้อมตรงนู้นอ่ะป้อมข้างหน้าอีกไกลอ่ะ
กู้ภัยตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย
เออมันมาทางนี้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันจะมาทางนี้อ่ะ
ไปตลอดทั้งวันแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายเรามาลุ้นพร้อมกันหน้าจออมรินทร์นะคะงวดนี้พี่กิ้งก็ซื้อตั้งหลายใบ
อืม
แต่บอกไม่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวรอดู
เดี๋ยวมันเคลื่อน
เออ เดี๋ยวเคลื่อน
เออเดี๋ยวมันเคลื่อนเดี๋ยวมันเคลื่อนเรามารอลุ้นพร้อมกันกับคุณผู้ชมถือสลากมารอที่หน้าจอได้เลยนะคะ
ครับ
พาไปดูการทำงานของเจ้าหน้าที่กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมตำรวจเนี่ยเขาทำงานหนักนะว่าไป
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการจับเรื่องยาบ้าไหนจะพวกขโมยขโจรอีกปัญหาต่างๆภายในสังคมรวมไปถึงเรื่องของการลักลอบเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายด้วยค่ะ เตรียมจะขยายผลต่อว่าทั้งหมดนี้มีเรื่องของการค้ามนุษย์แบบผิดกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ค่ะ
เออสุดท้ายก็เงินก็เสีย
อืม
งานก็ไม่ได้ทำแล้วก็โดนคดีด้วย
โดนจับอีก
ใช่แล้วทีนี้พอจะเข้าแบบถูกกฎหมายทีนี้ยังอยู่ในรูปแบบของคดีสองปีกว่าจะกลับเข้ามาได้นะคะ
โอ
อื้อฮื
้
โอ้โหนะมีแต่เสียกับเสียจริงๆอ่ะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวมาดูหนุ่มคลั่งคนนึงกันหน่อยค่ะเขามีอาการคลุ้มคลั่งคว้าขวานจะไปจามตำรวจตำรวจคว้าปืนยิงสวนกลับอาการสาหัสปางตายแต่แม่ของหนุ่มคนนี้ตั้งคำถามว่าสิ่งที่ตำรวจทำมันเกินกว่าเหตุไปหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันค่ะแต่ว่าช่วงนี้ไปดูแลสุขภาพกันหน่อยค่ะ
อ
ต้อนรับพี่อู๋ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยากมาแชร์ประสบการณ์นะครับสำหรับคนที่กำลังมีปัญหาเรื่องไตนะฮะ
อืม
ทั้งที่เกิดกับตัวคุณเองและกับคนที่คุณรักนะครับ ให้กลับมามีสุขภาพไตที่ดีขึ้นอีกครั้งนะครับ
ค่ะ
อย่างผมเนี่ยมีญาติท่านหนึ่งคือใช้ชีวิตหนักมากเลย
อืม
ทั้งสูบบุหรี่จัดนะครับ ดื่มแอลกอฮอล์บ่อยนะฮะทานอาหารก็ค่อนข้างมีรสเค็มจัดนะฮะ
เนี่ย อืม
นอนน้อยครับ อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยเริ่มมีอาการขาบวม ตัวบวมฮะ ตื่นมาปัสสาวะกลางดึกบ่อยๆฮะ
โอ้
ทำอะไรก็เลยเหนื่อยง่ายครับ ปวดเอว โดยเฉพาะเอวบริเวณด้านหลังด้วย
อืม
นะครับ จนต้องรีบไปปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญนะครับ พบว่าญาติผมเนี่ยกำลังมีปัญหาเรื่องไตเรื้อรังครับ
ค่ะ เนี่ย
อาการที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่เป็นระยะที่เรียกว่าหนักมากแล้วนะครับ
เหรอคะ
ผมเองเป็นเจ้าของโรงงานครับ จึงตัดสินใจทำผลิตภัณฑ์เพื่อดูแลเรื่องไตโดยเฉพาะนะผมเป็น
อืม
นักวิจัยเองนะฮะเป็นหัวหน้าคณะนักวิจัยลง
อ๋อ
ลงมือทำเองแล้วคิดค้นนะครับค้นคว้างานวิจัยสองแถมสามรีบโทรมานะสิบวินาทีสุดท้ายผมต่อให้แล้วนะเมื่อกี้ยังได้อยู่สองแถมสามเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาททานได้ห้าเดือนศูนย์
ยังได้อยู่ อืม
สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เก้า ศูนย์นะครับศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เก้า ศูนย์มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ต้องบอกว่าซื้อวันนี้เจอกันอีกทีปีหน้าได้เลยนะคะทานคุ้มๆไปเลย
ครับ
ห้า เดือนจะซื้อกินเองหรือว่าซื้อเป็นของฝากก็ดีมากๆเลยค่ะ
อ่ะมาดูปฏิบัติการของตำรวจหน่อยนะครับคุณผู้ชมครั้งนี้เป็นตำรวจไซเบอร์ไปตรวจค้นทั้งหมดเจ็ดจุดด้วยกันทลายเครือข่ายก๊กอ่านฮะชื่อนี้หลายคนอาจจะคุ้นหูนะครับเพราะว่าเป็นชื่อของบุคคลที่ตำรวจกำลังเฝ้าจับตาอยู่เครือข่ายนี้ตำรวจเนี่ยไปทลายทั้งหมดเจ็ดจุดขณะที่ศาลอาญาออกหมายจับทั้งลูกสาวแล้วก็ลูกชายทั้งสามคนของก๊กอ่านเรียบร้อยแล้วครับ
ยึดเอาไว้ได้เป็นพันล้านล่ะจะยังไง
โอ้โห อ่ะก็ถ้าเปิดปฏิบัติการบุกเข้าไปตรวจค้นแบบนี้แปลว่าตำรวจต้องมีหลักฐานแน่นหนาพอในการที่จะไปตรวจสอบทั้งหมดเจ็ดจุดนี้ครับ
ค่ะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องว่าเขาเป็นลูกใครหลานใครนะเป็นปฏิบัติการเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะระดับไหนถ้าเกิดว่าพบความผิดปกติก็ต้องตรวจไปเจออยู่ดีค่ะ
เออ อืม
พาคุณผู้ชมสลับไปเรื่องนึงเดี๋ยวไปบ้านพี่บอลชลบุรีหน่อยนะเป็นสวรรค์ของคนเที่ยวเลยค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าเราจะเป็นยังไงแต่ถ้าหัวใจเรายังมีความสนุกสนานชายคนนี้ค่ะเป็นชาวต่างชาติตัวเขาเนี่ยแขนขาอ่อนแรงนะต้องนั่งวีลแชร์แต่ว่าหัวใจเขาก็ยังคงมีความเป็นมนุษย์อยากจะมีความสุขเหมือนกับพวกเราทุกคนนั่นแหละคุณผู้ชมแต่ว่าสิ่งที่น่าเห็นใจที่เขาต้องพบเจอก็คืออยากจะได้สาวมาคลายเหงากลายเป็นว่าเขามาฉกของเธอไปค่ะ
ครับ
แล้วก็ต้องนั่งวีลแชร์มาแบบนี้แล้วอันนี้เป็น้เป็นทรงวีลแชร์ที่
โอ ตัดช่องทางทำมาหากินตัวเองอ่ะ
พี่ทุบหม้อข้าวตัวเองนะแบบนี้
อืม
คือถ้าสมมติว่าข่าวนี้เผยแพร่ออกไปในต่างประเทศเนี่ยภาพลักษณ์มันเป็นภาพลักษณ์รวมไงคะ
อืม แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าพี่ๆไม่พร้อมที่จะไปเสริมความสุขให้กับบุคคลที่เขาอาจจะพูดไม่ได้คนที่เขาต้องนั่งรถเข็นนะเราก็เลือกได้ไม่ใช่เหรอคะ
เออ หรือจริงๆวัตถุประสงค์เนี่ย
ไปขโมยเขางี้ก็ไม่ถูก
มันต้องการจะไปชิงทรัพย์เขาตั้งแต่แรกก็เลยเข้าหา
อยู่แล้วเหรออ่ะอย่างนี้พี่ก็เป็นโจรนะดี
เออ
งี้พี่ก็ต้องโดนตำรวจจับอะดี
โอ้โห
เสียชื่อบรรดาพี่ๆที่ยืนริมหาดกันไปด้วยนะแบบเนี้ย
ใช่คนอื่นจะซวยไปด้วยนะ
อืม
อืม
เอออะยังไงตำรวจเขามีหลักฐานนะคะก็เชื่อว่าตามตัวเจอแน่นอนไม่งั้นเนี่ยเสียชื่อเสียงเมืองท่องเที่ยวพอดี
แล้วออกข่าวแบบนี้แล้วคุณตำรวจก็อย่านิ่งเฉยนะ
ค่ะ
แล้วชาวเน็ตก็บางคนอย่าไปคอมเมนต์ว่าเขาเสียหายหายเขาใช้เงินนะเขาซื้อนะ
ครับ
เขาไม่
อืม
เขาไม่ได้บังคับข่มขืนใจใครนะ
ได้เอาเปรียบใคร ถูกต้อง
อืม
เออ
อืมอ่ะมาต่ออีกหนึ่งเรื่องราวค่ะชนเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ชลบุรีชนแล้วชนอีกชนต่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บุรีรัมย์ค่ะ